สวัสดีครับวันนี้เราจะมาศึกษาเหรียญ หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม กันนะครับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมครับเหรียญรุ่นนี้สร้างในปี 2484 ครับ โดย พันเอกพระยาศรีสุรสงครามนะครับ จุดประสงค์ในการจัดสร้างก็เพื่อบูชาพระคุณหลวงพ่อในวาระที่อายุครบ 77 ปีนะครับในปีพุทธศักราช 2484 ครับโดย ได้นำฉนวนโลหะที่หล่อใน ที่ใช้หล่อพระในพิธีที่วัดราชบพิตรนะครับในปีพุทธศักราช 2481 เนี่ยมาผสมรวมกับทองแดงแล้วรีดเป็นแผ่น หลังจากนั้นก็นิมนต์ให้หลวงพ่อลงอักขระ บนแผ่นโลหะแล้วก็ปลุกเสกตลอดไตรมาสครับ จำนวนจัดสร้างเนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมด 3,000 เหรียญครับ แล้วก็ ใน 3,000 เหรียญเนี่ยก็จะมี สร้าง เป็นชนิดขอบหยักหรือขอบสตางค์ จำนวน 200 เหรียญนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเหรียญแบบขอบนูนธรรมดาอีก 2,800 เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญขอบสตางค์ก็จะหายากกว่าแล้วก็มูลค่าค่านิยมจะสูงกว่าหน่อยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นี่เป็นอย่างที่บอกอย่างที่แจ้งตั้งแต่แรกนะครับเป็นโลหะผสมทองแดงนะครับ แล้วก็เอามารมดำแต่บางเหรียญก็จะออกเป็นลักษณะสีรมน้ำตาลนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีการปลอมกันมานานแล้วครับ นะ จะเช่าหาสะสมเนี่ยต้องศึกษาให้ดี วันนี้ก็จะมีวิธี ในการสังเกต เหรียญเบื้องต้นมาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวลองดูรายละเอียดกันนะครับ ภาพแล้วก็ข้อมูลเนี่ยผมนำมาจาก นิตยสาร สปิริตครับเล่มที่ 21 นะครับ ซึ่ง จัดพิมพ์เมื่อปีพุทธศักราช 2548 นะครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปเนี่ยนะครับก็จะมี ภาพเหรียญจากหนังสือสปิริตเนี่ยเอามาให้ดูนะครับ จะลงในตอนท้ายๆคลิปจะให้ดูหลายๆเหรียญนะครับ จุดสังเกตนะครับอันนี้เป็นจุดที่เบื้องต้นให้พิจารณาหัดพิจารณากันในเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าใครที่จะสะสมจริงๆก็ควรจะศึกษาเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ เพราะยังมีอีกหลายจุดที่ผมไม่ได้ชี้ตำหนิในนี้ให้ดูนะครับเบื้องต้นเนื่องจากว่าเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญที่จะสร้างมานานแล้วนะครับอายุความเก่า หลายปี แล้วนะครับสร้างมาหลายปีแล้วนะครับ ด้วยความเก่าของเหรียญนะครับเพราะฉะนั้น เหรียญก็จะมีคราบความเก่านะครับ ขึ้นในเหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญเนี่ยต้องมีความคมนะครับ ดูที่ขอบเหรียญ ขอบเหรียญนี่จะต้องตั้งคมนะครับ ตัวหนังสือก็ต้องตั้งคมนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะเป็นห่วงแล้วก็มันมีเชื่อมบางเหรียญเนี่ยจะเชื่อมเบี้ยวไว้บ้างอันนี้ไม่ได้ ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติอะไรนะครับอาจจะไม่ตรงเชื่อมไม่ตรงซะทีเดียวนะครับ จุดสังเกตนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือดูที่ตัว คำว่าวัดบางกะพ้อม ใต้พอพานของวัดบางกะพ้อมเราจะเห็นมี เนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ คำว่า พระอุปชาคงเนี่ยครับตัวพอพานตรงนี้ก็จะมี นี่ฮะ ตรงนี้ต้องเป็นเส้นเกินคมๆนะครับคมๆแล้วก็ดูตรงนี้ฮะตัวตรงตัวชอกระเชอเนี่ยครับ ตรงนี้จะมีตรงนี้นะฮะจะมีเนื้อ ติ่งแหลมๆออกมาตรงนี้ครับ แล้วก็ที่ คือในรูปที่ถ่ายลงหนังสือจะมองไม่เห็นไม่ค่อยชัด แต่ที่จีวรนะครับจะมีเส้นสายฝนหรือเส้นขนแมวคมๆกระจายอยู่นะครับ กระจายอยู่ ตรงคมๆนะครับ แล้วก็บนจีวรตรงขอบจีวรตรงนี้ครับจะมีเส้นเนื้อเกินที่แกะขึ้นมาเป็นเส้นอยู่บน ขอบจีวรอีกทีหนึ่งครับ เส้นตรงนี้คมๆนะครับ แล้วตรงนี้ฮะ ตรงนี้ตรงใต้ตาขวาของหลวงพ่อตรงนี้ครับ จะมีเส้นคมๆอยู่นะครับตรงนี้นะครับ เส้นคมๆนะครับ แล้วก็ดูที่เปลือกตาหลวงพ่อครับเปลือกตาหลวงพ่อเนี่ยทั้งสองข้างเนี่ยจะต้องคม คมสวยนะครับต้องคม ถ้าเหรียญสวยๆเส้นหน้าผากของหลวงพ่อก็ต้องคมนะครับ นะฮะ นี่ด้านหน้าครับด้านหน้าก็จะดูกันประมาณนี้ นะครับ อีกจุดหนึ่งคือที่กลีบดอก ด้านล่างเนี่ยครับเราจะสังเกตเราจะเห็นตรงนี้ว่าจะมีเหมือนเส้นๆขึ้นมา อยู่วางอยู่บนกลีบดอกนะครับ นี่ก็เป็นจุดที่พิจารณานะครับ ก็ ผู้เชี่ยวชาญบางท่านก็จะเพิ่มมีจุดเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็พิจารณาเรื่อง ความคมของเหรียญ ควบคู่ไปด้วยนะครับตัวหนังสือต้องเป็น สันคมขึ้นมานะครับ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันครับ อันนี้คือด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญเนี่ย ก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกแล้วครับว่า ขอบเหรียญ ก็ต้อง ตั้งคมนะครับตั้งเป็นสันไม่ล้มนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตให้ดีที่ขอบตรงด้านนอกนะครับมันจะเป็น ขอบตั้งๆขึ้นมาเห็นไหมฮะเนี่ย ตรงนี้นะครับ จุดหนึ่งก็คือ ตรงนี้ครับ อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้ฮะจะมีเนื้อเกินนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ และดูที่ตัวหนังสือครับ ตัวหนังสือเนี่ย การปั๊มเนี่ยตัวหนังสือลักษณะเหมือนจะมีขยื่นนะครับ ขยื่นนิดนึงคือเหมือนมีเส้นซ้อนที่ตัวหนังสือ ข้างๆนะครับ เนื่องจากเกิดจากการขยื่นนิดนึงตอนปั๊มนะครับ ลองสังเกตดูตามตัวอักษรนะครับ แล้วก็ เนี่ยตรงปลายตัวอักษรที่มันเป็นเส้นแกะเกินมันพวกนี้จะคมสวยนะครับ จะคมสวย ครับ นี่ก็เป็นหลักในการพิจารณาคร่าวๆครับ ใครที่อยากสะสมเนี่ยก็ควรจะศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ แล้วก็ปรึกษาผู้รู้ด้วย เพราะของปลอมมีมานานแล้วครับ แล้วก็ ใกล้เคียงของจริงด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีในการสะสมทุกท่านครับ สวัสดีครับ